ละครสั้น FC เรื่อง ขอเป็นเด็กม.ปลาย อีกครั้ง ตอนจบแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่คุณยายวัย 60 ปี ได้ย้อนเวลา กลับมาสมัย ตอนที่เธอยังเป็นเด็กม.ปลายอีกครั้ง เธอจำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ระหว่างที่เธอยังเป็นเด็กม.ปลายได้ ชีวิตของเธอตอนนี้ เธอรู้สึกมีความสุขมาก ฉันจะกลับมาแก้ไขอดีต ที่แสนเจ็บปวดในอนาคต ให้กลับมาสดใส สุดๆไปเลย ผู้ชายคนนี้ อนาคตก็คือสามีของฉัน แต่ว่าตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนมันไปตลอดกาล เขาทำให้ฉันเจ็บปวด และเมื่อก่อนฉันชอบเขาไปได้ยังไง ใช่นะสิ คารมเขาดี เขาดีทุกอย่าง จนฉันต้องเคลิบเคลิ้มไปกับการกระทำของเขา และฉันก็ได้แต่งงานกับเขาในที่สุด แต่วันนี้มันจะเปลี่ยนไปแล้ว ฉันจะมองข้ามผู้ชายห่วยๆอย่างนาย ตอนนั้นฉันลำบากแทบแย่เพื่อจะดูแลครอบครัว อะไรกันเนี่ย หล่อนเมินเฉยเลย ทั้งที่เมื่อวาน หล่อนก็ยังพูดดีอยู่นี่นา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าเธอจะเปลี่ยนใจจากฉัน ไม่มีวันซะหรอก เพราะฉันตามจีบเธอตั้งนาน ไม่ได้ ฉันจะต้องตามจีบเธอให้ได้ ฉันรักเธอนะ แหวนเพชร ถ้าเป็นเมื่อก่อน ฉันอาจจะใจอ่อน และวิ่งหาเธอจนแทบบ้า แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉันหูตาสว่าง ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้ฉันกลับมา ในอดีตอีกครั้ง นั่น ใบบัว โอ้โห คิดถึงจังเลย คิดถึงเธอสุดๆไปเลย ฉันไปงานศพ ตอนที่เธออายุได้50 ปี แต่อย่างน้อย ฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ฉันจะดีกับเธอมากๆสดชื่นจัง อยากอยู่แบบนี้ไปนานๆ แล้วคนที่ฉันจะเลือกเป็นแฟน จะเป็นใครนะ นึกออกแล้ว <laughs> ต้องเป็นคนนั้น คนนั้น อีตาบ้า มาทำอะไรของนายเนี่ย หล่อดิ หล่อใช่ไหม เธอรักฉันนี่นา เธอเคยบอกว่าชอบฉันด้วย เพราะฉันชอบเธอมาก ฉันยอมลดตัวมาแล้วนะ เป็นแฟนกับฉันเถอะนะ แหวนเพชร แข็งใจไว้ ฉันจะไม่มีวันชอบผู้ชายบ้าๆแบบนี้เด็ดขาด ไปเถอะจ้า ใบบัว ไปกินข้าวกันนะ แหวนเพชร เธอเป็นอะไรเหรอ เมื่อวานนี้ เธอยังบอกชอบเขาอยู่เลยไม่ใช่เหรอ แล้ววันนี้ เปลี่ยนใจทำไมล่ะจ๊ะ ถ้าฉันชอบเขา รับรอง อนาคตของฉันไม่ได้สดใสแน่นอน เพราะฉะนั้น ฉันจะเลือกคน เลือกแบบไหนดีล่ะ ไม่นะ ฉันจะไม่ยอมแพ้ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก แหวนเพชร ไหนเธอบอกว่าชอบฉันไงล่ะ เธอเปลี่ยนใจแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันชอบเธอ เธอต้องเป็นแฟนกับฉัน ฉันชอบเธอวันนั้น แต่วันนี้ฉันไม่ได้ชอบแล้ว เข้าใจไหม ผู้ชายอย่างเธอ เฮ้ยไม่อยากจะพูด ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่มีวัน เป็นแฟนนาย ฝันไปเถอะ นายอยากจะไปคบใครก็ไป ฉันขอถอนตัว เข้าใจ ไปแล้วนะจ๊ะ อะไรกันเนี่ย ไม่นะ แหวนเพชร ไม่ เธอต้องเป็นของฉัน เธอต้องเป็นแฟนฉันคนเดียวเท่านั้น ไปปัญญาอ่อนไกลๆฉันเลยปะ พูดแล้วโมโห พูดแล้วโมโห เพราะนายคนเดียวทำชีวิตฉันพัง ฉันอยู่บ้านเลี้ยงลูก ส่วนนายก็ไปลันลา อิตาบ้า ฉันไม่มีวันย้อนกลับไปหานายแน่นอน เธอพูดเรื่องอะไรน่ะ แหวนเพชร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย เรื่องนี้มันอธิบายยาก แต่ว่าคนที่ฉันจะชอบ นั่นก็คือ อย่าบอกนะ ว่าเธอจะชอบ ผู้ชายแก่เรียนคนนั้น ใช่ ถูกต้องที่สุดจ้า เขาอาจจะชอบฉัน แต่ฉันไม่ได้ชอบเขา แต่ตอนนี้ฉันชอบเขาขึ้นมาแล้ว เธอรู้หรือเปล่า อนาคตเขาเป็นถึงเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศเชียวนะ ใครไม่ชอบก็โง่อยู่แล้ว เขาเป็นคนดี ดีที่สุดในโลกเลย พูดจาเพ้อเจ้ออะไรของเธอเนี่ย แหวนเพชร เธอเป็นหมอดูหรือไง ใช่ ฉันเป็นหมอดู ฉันรู้อนาคต เขาจะเป็นคนที่ฉันฝากชีวิตด้วยไว้ได้ ถ้ายังไง ฉันจะไปสารภาพรักกับเขา และตอบตกลงเป็นแฟนกับเขา อนาคต เขาไม่มีแฟน ไม่มีลูก ไม่มีเมีย เพราะเขา สัญญากับตัวเองว่า จะไม่มีคนอื่นนอกจากฉัน ซึ่งตอนนั้น ฉันไม่เคยรู้เลย เรื่องนี้ เป็นอะไรมากไหมเนี่ย เพื่อนเรา เฮ้ย ดีใจจัง ที่ฉันจะแก้ไขทุกอย่าง เพื่อความสุขของฉัน ในอนาคต ฉันจะลืมเรื่องราวเจ็บปวดทั้งหมด ไว้ตรงนี้ ที่นายบอกว่าชอบฉันจริงหรือเปล่า แต่เธอก็บอกว่าไม่ชอบฉันนี่ ไม่เป็นไรนะ ถ้าฝืนใจเธอ ฉันก็แค่ ชอบเธอ ฉันจะบอกว่า เราเป็นแฟนกันนะ จริงเหรอเนี่ย เธอจะเป็นแฟนฉันจริงๆเหรอ ดีใจจัง ถ้าอย่างนั้น เราสองคนเป็นแฟนกันนะ ฉันจะเป็นแฟนเธอ ให้ดีที่สุดเลย ฉันสัญญา ฉันจะแก้ไขทุกอย่าง ตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วนะ หลังจากนั้น 10 ปีผ่านไป แหวนเพชร เธอก็ได้แต่งงานกับผู้ชายที่เธอเลือกใหม่ เธอมีครอบครัวที่มีความสุข มีลูกสาวที่น่ารัก ตอนนี้เธอมีความสุขมาก จะมีใครสักกี่คน ที่ได้กลับไปแก้ไขอดีต และหนึ่งในนั้น ก็คือฉัน ฉันขอบคุณ ที่ฉันแก้ไขอดีตได้ ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก ฉันมีลูกสาวที่น่ารัก และสามีที่รักฉันมาก ถึงแม้ว่า เขาจะไม่หล่ออะไรมากมาย จนทำให้ฉันกรี๊ดได้ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญ มันสำคัญที่ว่า เขารัก และดูแลฉันกับลูกเป็นอย่างดี คุณมองหน้าผมทำไมเนี่ย หน้าผมมีอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ ฉันจะบอกว่า ฉันรักคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณที่แต่งงานกับฉัน ขอบคุณที่ดูแลฉันกับลูกเป็นอย่างดี ชีวิตของแหวนเพชร จากนี้ไป เธอจะไม่เหงาและเดียวดายอีกแล้ว เพราะเธอได้เลือกอนาคตของตัวเองมาอย่างดี ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ไว้เจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามให้พี่ปอด้วยนะคะ